ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CinnamonlOL Channel
อะไรวะ เย่
ไม่โดนด้วย
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นเกม
เกมมีชื่อว่า
กันอรรถพันธ์
รวยกว่าที่คิ
เย่
ด
ต่อยอดมาจากกันอรรถพันธ์น่ารักกว่าที่คิดที่เราสังเกตไปแล้วว่าเราเป็นคนที่ชื่นชอบด้านแฟชั่นนั้นเราก็เลยจะเอามาให้คนนี้ถ่ายเพราะว่าด้วยความที่น้องกันมีทักษะในการแต่งตัวที่เยี่ยมมากเราก็เลยจะเอาของที่น้องกันใส่แล้วก็มาให้นี่ทายราคาว่ามันเท่าไหร่
อืม ใช่แล้ว
แล้วก็จะเห็นถึงความจึ้งความรวยของน้องกันเราจะทายทั้งหมด3ลุควันนี้ถ้าเสียงตอบรับดีชอบก็เมนมาก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำอีกโอเค
กติกาเดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลยไป
กติกามีอยู่ว่าเราจะให้อีกฝ่ายทายราคาไอเทมที่น้องกันใส่ซึ่งราคาที่ทายนั้นห้ามผิดใน rate มากกว่าหรือน้อยกว่า 3,000 บาท ถ้าทายถูกเกิน 7 ข้อก็ชนะไปเลยแต่ถ้าทายผิดเกิน 3 ข้อแล้วก็จะถูกลงโทษด้วยวาซาบิ
เราก็รู้กติกาไปเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณภาพแล้วก็แบรนด์นะจากวัด ATP Wear มีทั้ง IG มีทั้ง Twitter ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะจ๊ะขอบคุณข้อมูลมากๆส่วนราคาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าราคาคือเราจะเช็คจากทั้งเว็บไซต์ของเขาทั้ง Farfetch ก็พยายามจะเอาราคามา
อ๋อ โอเค อืม
rate ที่สุดซึ่งราคามันจะเป็น
อืม
US ดอลลาร์
อืม
เราก็เอามาคูณเป็นราคาไทย
1 US ใช่ไหมเท่ากับ 32 บาทชุดแรกกันเลยดีกว่า
ใช่ โอเคชุดแรกเป็นชุดนี้นะจ๊ะ
เราจะนับ1ชิ้น1คะแนนนะ
ชุดแรกนะจ๊ะอันนี้ของน้องการอุ้ยมีป๊อปปี้อยู่ข้างหลังด้วยโอเค
ชุดแรกของน้องเอาอะไรก่อนดี
เอากระเป๋าก่อนกระเป๋าของหลุย
<laughs> เดี๋ยวบอกก่อนเลยนะทุกคนคือเราอ่ะเป็นพวกที่แบบแต่งตัวไม่เป็นไม่สนใจแบรนด์จนกระทั่งมาเจอไอ้พวกเนี้ย
ใบแรกเป็นหลุยส์วิตตองเป็นกระเป๋าสะพายข้ามหลุยส์วิตตอง
อืม
Bum Bag ซึ่งอันนี้ออกมาแล้วขายดีมากๆเพราะว่ายาย่าก็เอาไปใส่ชมพู่ก็เอาไป
อืม มัน
ใส่ใช่
ไม่ได้เป็น limited edition ใช่ไหม
มันไม่ได้เป็น limited edition แต่ว่าก็หายาก
แค่ขอเป็นหลักมาหน่อยได้ไหมใบนิดนึงหลักอะไรหลักอะไร
หลักหมื่นหลักหมื่น
หลักหมื่น 25,000
25,000เป็นคำตอบที่ ผิด
เท่าไหร่อ่ะ
คูณ2ไหม
ไม่กูไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
ราคาเต็มๆนะราคาเต็มๆอันนี้คือเช็คว่ามันอยู่ที่ประมาณ 48,500
อันนี้เนี่ยให้ทายมือหนึ่งใช่ไหม
มือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง
อ๋อกูก็เข้าใจว่าให้ทายมือสองกูก็ลดไปครึ่งหนึ่ง <laughs> ชิ้นที่สองชิ้นที่สอง
ชิ้นที่สองอันนี้น่ารักมากเป็นแจ็คเก็ตของGucci X Mickey Mouse ซึ่งเขาทำออกมาเนี่ยเพราะปี 2019 เนี่ยเป็นปีที่2019 ที่ผ่านมาเป็นคือปีหนู
อ่ะ อ๋อใช่
ใช่ ทาง Gucci กับ Mickey Mouse เขาก็ได้ทำการ collaboration ด้วยกัน
อืม
น่ารักมากๆซึ่งเข้ามาเมืองไทยคือหายากมากด้วยความที่ว่าเนี่ยก็อยากได้เหมือนกันนี่ก็เลยทักไปหาเซลล์ส่วนตัวเขาก็บอกว่าไม่มีแล้วซึ่งน้องกันมีนะจ๊ะทุกคน
อืม ความไวเป็นของปีศาจ
ใช่ ซึ่งน่ารักมากซึ่งนี่เป็นผ้าวูนะจ๊ะของ
อ้าว
Gucci ที่ใช่ของ
ด้วย
Gucci X Disney เป็นของ Alessandro Michele เป็นคนออกแบบ
อืมไม่รู้จักอีกแล้วกู
นี่ น่ารักปะ
น่ารัก
น้องกันใส่ก็น่ารัก
หมายถึงคนใส่อะน่ารัก
โอเคเรามาทายราคากัน
โอ้ยเมื่อกี้ยัง 40,000 เลย
เมื่อกี้มันกระเป๋าไง
อันนี้ก็หลักหมื่นใช่ไหม
เออมันก็หลักหมื่น
20,000
20,000เท่าไหร่
28,000
28,000ผิด
หลักหมื่นอะถูกไหม
ถูกหลักหมื่นถูก
28,000นี่ผิดใช่ไหม27,000
ผิดสเวตเตอร์น่ารักน่ารักตัวเล็กๆตัวนั้น
อืม
41,000
ไหนมึงบอกว่าหลักหมื่นถูกไงหลักหมื่นอะถูกไหม
ถูกหลักหมื่นถูกก็หลักหมื่นปะล่ะ
กูหมายถึงว่า20,000อะถูกไหม
ก็ไม่ก็บอกว่าหลักหมื่นก็ถูกไงหลักหมื่น อ่ะ10,000คือหลักหมื่นปะ20,000คือหลักหมื่นปะ30,000คือหลักหมื่นปะ40,000คือหลัก
เดี๋ยวอีกทีนะอีกทีนะอีกทีนะอันนี้ให้ทายมือหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับมือหนึ่งมือหนึ่ง
ยังเข้าใจอยู่ว่าให้ทายมือสอง
เอาใหม่เราจะเป็นมือหนึ่ง
โอเคมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง
โอเค ชิ้นสุดท้ายของลุคนี้นะจ๊ะ
กูจะไม่ทายต่ำกว่า40,000แล้วไอ้นี่
เฮ้ยไม่รองเท้าเป็น Converse รู้จักปะ
อ่ะ Converse
เออ Converse น่ารักน่ารักแต่ความพิเศษของมันคือ Converse X กับ JW Anderson ซึ่ง JW Anderson เนี่ยถ้าจะไม่ผิดมันคือแบรนด์สัญชาติอังกฤษ Converse คู่หนึ่งมันก็ประมาณแบบ 4,000 5,000 ใช่ป่ะ
อืม
เออแต่ JW Anderson เนี่ยพอมาทำกับ Converse อะราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยแต่ว่า
หมื่น 19,000
ผิด
21,000
ผิดทำไมทายแพงจังวะ หรือว่า
อ้าวมันเมื่อกี้เท่าไหร่นะ17,000
ผิด
15,000
ผิดพอแล้ว
โอเค
สนนราคาอยู่ที่แค่ 7,500 บาท น้องกันใส่แล้วมันดูแพงเข้าใจปะ
กูโง่เอง
เออมันอยู่ที่ 7,500 บาททางลุคนี้นะจ๊ะทางลุคนี้ตกอยู่ที่ประมาณ100,000
แพงกระเป๋ากับเสื้อนั่นแหละ
นี่ก็เป็นสองอย่างเลยจริงๆอันนี้คือยังไม่รวมกางเกงนะซึ่งกางเกงเราไม่รู้ว่าของอะไรไง
เออ
เออก็แค่3อย่างนี้ก็ ผิดนะจ๊ะเสียดายมาก
กูโดนแน่เลยวาซาบิ
ลุคที่สองนะจ๊ะลุคไปเดินห้างของน้องกัน
ลุกไปเดินห้างเรามาดูว่าชุดไปเดินห้างของน้องเนี่ยจะหมดไปกี่แสน
นะจ๊ะ ชุดนี้ ซึ่งความพิเศษของชุดนี้เนี่ยประกอบไปด้วย4แบรนด์เราจะเริ่มจากเสื้อก่อนเสื้อคือ Alexander Wang
ไม่รู้จักครับผม
Alexander Wang ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ street ค่อนข้าง street และมาแรงมาก
อ๋อเป็น street เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยถ้า street ก็มันไม่ใช่ high-end ถูกปะ ไม่ถึงกับพวกหลุย
มันเป็น high street ใช้คำว่า high street ดีกว่าไม่คือแบบ
มี street แล้วมึงยังมี high street อีกเหรอ
high end อะเราต้องบอกว่า high end มันเราใช้คำว่า high end คือแบรนด์ที่มันไม่มีทางลดราคา get ปะ
ก็คือพวกหลุยอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออพวกหลุยพวก Hermès Chanel อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ โอเค
สเวตเตอร์ตัวนี้น่ารักน่ารักสีขาว plain ๆแล้วก็มีลายนิดหน่อย
ราคาแม่งไม่น่ารักหรอกเชื่อกูสิ
ให้เท่าไหร่เราจะไม่บอกหลักละ เพราะเมื่อกี้ใช้โควต้าไปเยอะมาก
เฮ้ยอะไรวะ11,000
ผิดราคาอยู่ที่ขอเสียง 18,000 บาท ชัดไหม เป็นที่มาของคำว่าแฮชแท็กกันอรรถพันธ์รวยกว่าที่คิดชิ้นที่สอง
กันอรรถพันธ์รวยกว่าที่คิดชิ้นที่สอง
กางเกงดีกว่ามาที่กางเกงของหลุย
หลุยอีกแล้ว
อีกแล้วนะจ๊ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยน้องกันใส่บ่อยมาก
ใช่
เห็นบ่อยมาก
กางเกงตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า Louis Vuitton Denim Carrot Pants อาจจะออกมาในคอลเลกชัน
อืม
Spring Summer 2020 ก็คือกางเกงตัวนี้จะมีความพิเศษที่ว่าเป็นผ้าเดนิมหรือว่าผ้ายีนนะจ๊ะแล้วก็มีลายตาราง
อืม
ซึ่งเป็นลายคลาสสิกของหลุยด้วย
อืม
ให้ทายกางเกงยีนตัวหนึ่ง เท่าไหร่
เมื่อกี้เนี่ยกระเป๋าหลุยเนี่ยล่อไป40,000ใช่ไหมไอ้นี่ก็ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่32,000
ก็ทายไม่ถูกแล้วอะ
ก็กูไม่รู้กูจะทายถูกได้ยังไง
41,800 US ดอลลาร์นะเป็นราคา US ดอลลาร์ที่แปลมาไทยนะยังไม่ถ้าถูกเข้าช็อปอะก็บวกไปประมาณ10,000อะ กางเกงยีนนะเธอ อาถพาธ สงสัยเขามีปะปีเปแน่เลย
เฮ้ย ปีเขาเปย์เหรอ
เป
ปีเปย์เหรอปีเปย์
โอเคชิ้นที่3ของลูกนี้แล้วกันเป็นกระเป๋าสีเขียว ของ Daniel Lee ชื่อแบรนด์ว่า Bottega Veneta
อ๋ออันนี้เคยได้ยินเคยได้ยิน
ซึ่งแบรนด์เนี่ยความพิเศษของมันคือเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์ที่เครื่องหนังดีที่สุดของอิตาลีเทคนิคสานของเขาอะเขาจะเอา สานกัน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 เทคนิคนี้เขาจะเรียกว่าพูดตามนะ
อือฮึอือฮึ
Intrecciato
ฮะ
ดูปากนัชชานะคะ Intrecciato
อินเตอร์เชียโต
ดูปากนัชชานะคะ
กูผิดตรงไหน อ่ะอินเตอร์
Intrecciato
<laughs> เกลียดปากมึง
เร็วเร็ว Ciato
เชียโต
Ciato อ่ะ
ทำไมกูอ่านแล้วมันเหมือนญี่ปุ่นวะ
เบบีพูดพร้อมกัน1 2 3 Intrecciato ความพิเศษคือมันทำมาจากหนังแกะ
หนึ่งสองสาม หนังแกะ
อ่ะราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะ
หนังแกะ 53,000
อันนี้นะ
เออวะนี่มันใบนิดเดียวเองเมื่อกี้ใบหลุยส์วิตตองใบนิดเดียวยัง40,000เลย
เฮ้ยหลุย อ๋อต้องยอมรับ Bottega จะ
อ๋อไม่เท่าหลุยเหรอ
ไม่เท่าหลุยลงมาครึ่งหนึ่งลงมา 0.5 Bottega
38,000
ผิดอยู่ดีว่ะ
42,000
38,000อ่ะ38ใช่ป่ะลดเลข8ลงมาอันนึง
37
แต่ว่า
37,000 37แล้วมีหลักร้อยอีกเหรอ
3 ไม่ใช่แต่3กับ7อ่ะ
อืม
สลับกันนะ
แล้วไหนมึงบอกว่าแล้วมึงบอก มึงบอกว่า
อย่าทำร้ายวาซาบิ ก็คือใบนี้อยู่ที่ 73,000เธอเขาสามารถซื้อกระเป๋าสีแบบแรงๆในราคาเกือบแสนนะ
ตอนนี้กูไม่สนใจแล้วเขาจะซื้อเท่าไหร่แต่มึงไงหลอกกู แม่ง
โอ๊ย มาชิ้นสุดท้ายของลุคนี้ก็ได้ชิ้นสุดท้ายของลุคนี้อันสุดท้ายของลุคนี้ บอกให้เลยว่าราคาหลักพันต่ำกว่า 5,000 เออ
อาดิดาส
เป็น Adidas Adidas Off White เขาไม่ได้ทำกับ Off White นะ แต่สีเขาชื่อสีว่าสี Off White
อ๋อ
เป็น Adidas Off White Color Continental 80 Sneaker ก็คือแรงบันดาลใจมาจากยุค
ยาวจัง
80
อาดิดาสเนี่ยรองเท้ามันจะไม่แพงเท่าไหร่ มันจะอยู่ประมาณ
เออ
3,000 4,000 4,000 เอา
เอ อ
3,800เอง
เฮ้ย
3,800
เป็นรอบแรกที่3,800นะ เป็นรอบแรกที่ทายแพงกว่าราคาปกติเขาจึงมาอยู่ที่ 3,100ก็เห็นไหมล่ะน้องกันเขาแบบ
3,800 เอาอีกแล้วกู
mix and match ออกมาดีว่าไม่ได
ค้ นใส่มันน่ารักใส่อะไรก็ดูดี
จริง อ่ะ ลุคสุดท้ายนะจ๊ะ ลุคสุดท้ายเป็นลุคนี้เขากอดกับปั๊ปปี้ด้วยอ่ะ
จ้ะ ลุคที่เขากอดกับปะปี
เราต้องมาอยู่ที่แฮชแท็กเดิมนะจ๊ะ ก็คือแฮชแท็ก
กันอรรถพันธ์รวยกว่าที่คิด
ถูกต้อง ซึ่งรอบนี้เนี่ย เราขออนุญาตเปลี่ยนจากออฟกันกลายเป็นเตกัน
ถาม <laughs> ถาม
เขามีการขายกำไรกันนะเว้ยแก
เอาไว้กำไร 80,000 หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่โดนหลอกกลับมาเข้าเรื่อง อ่ะเสื้อยืดตัวแรกรู้จักปะ Off-White
รู้จัก Off-White
Off-White Off-White ก็เป็น street brand ก็เหมือน
อืม
Alexander Wang ราคาคือเท่าๆกัน คือ oversize half arrow t-shirt เพราะว่ามันจะมีแค่สัญลักษณ์ไอ้ลูกศรอะ get ป่ะมันคือ half มันคือครึ่งหนึ่งมีแค่สองฝั่ง
อ๋อเพราะว่า Off-White มันจะเป็นสี่ด้านถูกไหม
ใช่อารมณ์เหมือนโลโก้เซ็นทรัลอะ get ป่ะ
มึงก็พูดซะ
get ป่ะ
โอ้โห
เออ อ่ะให้ทายเท่าไหร่ ราคาแบบ ราคาไม่ได้ตกใจมาก
หมื่น หมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นหมื่น12,000อะ
เออ อันนี้เราให้เพราะว่าราคามันใกล้ มันคือราคาจาก US ดอลลาร์มันคือ 10,968 บาท
เฮ้ยใกล้เคียงที่สุดเท่าที่ถ่ายมา
ใช่ ซึ่งเธออย่าลืมนะ
จ้ะ
ว่าเธอต้องถูกให้ได้อีกสองข้อ
โอเคแปลว่าฉันจะต้องถูกอีกหนึ่งข้อถูกไหม
อีกสองข้อ
อีกสองข้อโอเค
ใช่ซึ่งเป็นสองข้อสุดท้ายด้วย
อ้าวละ
ต่อไปมาที่รองเท้า
กูแพ้แน่เลยว่ะ
รองเท้าเนี่ยคือ Chanel
อืม
อันนี้คือเซเลบริตี้มากมายใส่เยอะมาก มันเป็นหนังแบบหนัง calf อะฮะ
อืม
ซึ่งน่ารักมากน้องมีความนุ่มนิ่มมาก
น้องมีความนุ่มนิ่ม
ให้ถ่ายให้ถ่ายรองเท้า Chanel เท่าไหร่
โอ้ยรองเท้าชาแนลขอเลขหน้าไม่ได้เหรอ
ไม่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 
<laughs> มันเป็นรองเท้าอ่ะมันน่าจะสัก30,000 30,000ประมาณ30,000เอา30,000อ่ะ คิดว่าต้องแพงไปแน่เลยว่ะ น้อง
30,000เท่าไหร่
มันใกล้หรือเปล่า
ใกล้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 กัน
หลอกกูอีก33,000อะ
25,000
ใกล้ตรงไหนกูถามมึงมันใกล้ตรงไหน
25,000กับ30,000
ไม่ใกล้อ่ะ
ใกล้
ไม่ใกล้
มันใกล้
ใกล้ถ้าใกล้มันต้องเป็น28หรือว่า332
25,000มันใกล้เพราะว่า
ไม่ใกล้
ทศนิยมอ่ะหรือว่าเลขอ่ะถ้าสมมติเกิน5ขึ้นไปอ่ะไม่ต้องปัดขึ้น
ก็อันนี้ไม่ใช่ทศนิยมไง
อันนี้มันคือ 25.9 ก็คือ 25,900 มันเกินมา900มันก็เกินใกล้ 30,000 มันใกล้ 30,000 แพ้ อ่ะเรามาปลอบใจถ้าสมมติ
แล้วมันปลอบใจ
ถือว่าเมื่อกี้เราให้ถูกกันแล้วแต่เรามาอยู่กันที่อันสุดท้าย
โอเค
อันสุดท้ายคือ Rolex
ที่ปะปีซื้อหรือเปล่าไม่ใช่
Submarine ไม่ใช่ Rolex Submarine Date Oyster หน้าปัด 40 มิลลิเมตร
ซึ่งรุ่นนี้นะ
อยู่ที่ราคา
หลักหมื่นใช่ไหมจ๊ะ
ให้ถ่าย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วกูขอเลขตัวหน้าถูก
ไม่
ต่อรองก็ไม่ได้อะไรวะ 70,000
ซึ่งราคาชิ้นนี้นาฬิกา Rolex ที่น้องกันใส่นั้นอยู่ที่ เมื่อกี้บอกเท่าไหร่
70,000
โอเค ราคาจริงๆนะจ๊ะอยู่ที่ประมาณ 387,000 บาท
กูไปแล้วกูไม่
ไปเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน กลับมากินวาซาบิก่อน
โอ้โหอะไรวะ
เฮ้ยเธอคนสามารถซื้อนาฬิกาแบบ300,000ได้ 380,000
เฮ้ยไม่แต่เอาจริงๆนาฬิกามันก็ราคาแบบ อย่างนี้อยู่แล้วนะ
เออแต่ก็ไม่ด้วยความที่เป็นโรเล็กด้วยแหละ
ใช่แต่กลัวโง่เอง
ใช่แล้วก็ต้องกินวาซาบิ เย่ โอเคไปทำโทษกันไป
เฮ้ยมันรีดวาซาบิรอแล้วว่ะ
เฮ้ยบ้าเอ้ยอันนี้เป็นวาซาบิหลอดมันจะไม่แรงเท่ากับวาซาบิจริง ขอรีดก่อนนะ
ขอดูมึงรู้ไหมนี่ทุกคนมันเขียนว่าอะไรรู้ป่ะมันเขียนว่านามะวาซาบิก็คือวาซาบิอะไรนะวาซาบิสดซึ่งวาซาบิสดแม่งเผ็ดกว่าวาซาบิแบบ ที่มันเขียวๆอีๆอ่ะคืออันนั้นอ่ะอันเนี้ยเนี่ย เขาได้ทำโทษตัวเองไปแล้วซึ่งมีคนโดนทำโทษแล้วกูเลิก
ซึ่งบทลงโทษของเราคือการที่นี่ต้องกินวาซาบินะจ๊ะ
มึง
นี่ไง
กูพี่มึงไง
น่ารักน่ารักเป็นไซส์แบบน่ารักน่ารักเหมือนน้องกันคิดว่าไซส์น่ารักน่ารักเหมือนน้องกันให้เขาดูเร็ว
กินให้พี่ดูกัน
ไอ้กินไม่ให้น้ำด้วย ไม่ให้น้ำด้วย
นี่นะทุกคนแล้วก็ไม่โฟกัสด้วยช่างมันเถอะครับต้องกินจริงๆหรอนี่นะ
โฟกัสยัง ก็อยู่ถ่ายผิดเอง ไม่
อ๋อไม่ได้หรอ
หนึ่งสองสาม มาดูถูกน้องกันได้ยังไงว่าน้องกันใส่นาฬิกาเรือนละ 70,000ต้องโดนทำโทษ น้ำไหม น้ำไหม กินเหรอ
ไม่โอ้ย
กันอรรถพันธ์รวยกว่าที่คิด
โอเคหมดแล้วนะทุกคนนะ หมดแล้วนะ
ถ้าสมมติชอบช่วงนี้ก็ เมนมา อยากเห็นโดนกินวาซาบิบ่อยๆก็
เฮ้ย
อาจารย์ทุกคน
เราว่าเทปนี้เป็นเทปเดียวก็พอแล้วแหละเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่
โอเคถ้าอยากให้มีเทปหน้าหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะจ๊ะ
ตามนั้นถ้าชอบคอนเทนต์นี้อยากเห็นสักครั้งหนึ่งที่น้องมันจะกินวาซาบิก็
ไม่มีทาง ฉันพูดเลยว่าไม่มีทาง
เดี๋ยวกูจะหาอย่างอื่นมาบ้างกูจะหาอย่างอื่นมาทำให้มึงแพ้บ้าง
ฉันพูดเลยว่าไม่มีทางชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เฮ้ย
เฮ้ย แล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็
นะจ๊ะ แล้วก็ถ้าสมมติอยากแนะนำลุคไหนให้คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะจ๊ะแล้วตาต่อไปก็จะเป็นตาของนี่แล้วก็ถ้าสมมติราคาหรือว่าข้อมูลอะไรผิดพลาดก็
ใช่
ขอโทษไว้ในที่นี้ด้วย
มีอะไรเราก็ไปพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างหรือ
ฝากเบบีทุกคนด้วยนะ
ใช่หรือจะไปพูดคุยกันในไอ้นี่ก็ได้นะ Twitter ติดแท็กให้ด้วยเลยดีกว่าบังคับติดแท็กเลยดีกว่าจะพูดคุยกัน
ใช่ กันอรรถพันธ์รวยกว่าที่คิด
ใช่ติดแท็กให้ด้วยนะ
X Cinnamon ดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ยยาวไปปะวะ
เขาแบบพิมพ์ไม่พิมพ์ไม่
ไม่เอาแค่กันอรรถพันธ์รวยกว่าที่คิดก็พอแล้ว
แค่แฮชแท็กนี้ไปถึงขึ้นมาแล้วก็ดีใจมากแล้วแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เสียเวลามานั่งดูอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
โอเคนะ ใช่ นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วดีกว่าเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ในชีวิตนี้เสื้อผ้าที่ซื้อแพงที่สุดขอแพงที่สุดในชีวิตที่ซื้อ
หลุย
ราคาเท่าไหร่ครับ
180,000มั้ง
เฮ้ย
180,000
มึงซื้อเหรอ
180,000
มึงซื้อเหรอ180,000มึงซื้อเหรอ